ว่ากูเป็นตัวประหลาด ถอดเสื้อคลุมแล้วเดินออกจากยาน ไม่มีใครรู้ว่ากูมาจากไหน มีแต่คนสงสัยว่ากูเป็นตัวอะไร แล้วมึงร้องเพลงเสียงสูงทำไม มีอาวุธให้เธอแล้วมียานลอยได้ นับสองสองกูก็เริ่มจะหลอน พอกูนับสามสามกูก็เริ่มจะหลอน
เออ ใช่ มึงหลอนแล้ว
ง่วงนักมึงก็กลับไปนอน ร่างกายอ่อนเพลียมึงก็ควรจะพักผ่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน จาก 8 โมงเช้าแล้วก็ยังเป็นตี 2
Wow.